เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
เฮ้ยวันนี้พวกเราซัดกะเพราเต่านินจากันอีกแล้วเหรอ
เออมึงอะเลียนแบบกูไม่รู้จะสั่งอะไรดีไม่กล้าสั่ง
ใช่ไหมเอาเมนูที่คุ้นเคยก่อนป้าคนขายแกก็ยังไม่เป็นมิตรกับพวกเราเหมือนเดิมป้าแกมีความแค้นอะไรกับเด็กใหม่หรือเปล่าเนี่ย
อาจจะแค่กับพวกเราก็เป็นได้มั้ง
เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าลองไปสั่งร้านอื่นมั่งแล้วก็รอฟังว่าคนข้างหน้าเขาสั่งอะไรแล้วก็สั่งตามนี่มันน่าจะเป็นเทคนิควิธีที่ดีที่สุดนะในการทำตัวไม่บ้านนอก
ด้วยการสั่งตามคนอื่นเนี่ยนะ
คนที่สั่งก่อนเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าพอเขาได้ของแล้วเขาก็ไปแล้ว
แต่ป้าคนขายกับคนข้างหลังเราน่ะเขารู้
ช่างเขาดิไม่ได้จ่ายตังค์ให้เรากินซะหน่อย แล้วกูก็ได้กาแฟมาอีกแก้วหนึ่ง
กาแฟอะไรล่ะใช่กาแฟสดไหม
ไม่ใช่กาแฟสดกูกินไม่ได้มันยังไม่สุกดี
ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงพวกเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ chippo193
chippo193นั่นไม่ใช่แล้วกาแฟสดกูไม่ชอบเว้ยกูชอบแบบกาแฟชงบ้านๆธรรมดาโรงอาหารวันนี้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่เรารออะไรกันอยู่เหรอทำไมไม่กินสักที
ก็รอพวกไอ้กล้าไม่จอดไอ้โยง
อ้าวโยงก็อยู่ตรงนี้ไง
เออนั่นแหละแล้วก็ไอ้โกรนตื่นสายสุดสายกว่าเขาเห็นมันบ่นว่านอนไม่ค่อยหลับนะเพราะเมื่อคืนน่ะมันฝันว่าเจอเสือไล่กินหมูบนเรือที่ยางแตก
ฝันอะไรของมันวะนั่นแต่กูโคตรหลับสบายเลยเมื่อวานเหมือนจะหลับก่อนเขาด้วยไม่ได้ยินเสียงใครนอนกรนเลยสักคน
เออเพราะว่าหลับก่อนเขาไงหลับก่อนได้เปรียบ
เดี๋ยววันนี้ก็ว่าจะนอนหลับก่อนอีกเหมือนกันเฮ้ยไม่ต้องไปรอพวกมันหรอกเรากินกันก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปสมัครในชมรมเดี๋ยวไอ้จอยก็คงจะตามไปที่ชมรมเหมือนกันเพราะว่าเราชมรมเดียวกันชมรมนิติศาสตร์ส่วนไอ้โกรนกับไอ้ขาวก็ปล่อยให้มันไปหาชมรมไป
ขาวนั่นชื่อกู เออมึงรู้ทางไปใช่ไหมเนี่ยตึกชมรมคณะนิติศาสตร์
จะไปยากอะไรคนเต็มมหาลัยไปหมดเจอใครก็ถามดิ
เออนะมากินกันเถอะท้องกูโกรธแล้วเนี่ย
คนเยอะไปหมดเลยถามใครดี
ก็ถามใครก็ได้ที่ดูท่าทางเป็นมิตรหน่อย
งั้นกูถามมึงนะ
เพราะว่ากูเหมือนมิจฉาชีพใช่ไหมกูจะรู้ได้ไงกูมากับมึงถามคนอื่น
ถามใครดีนะ
ถามไปเหอะเขาไม่ด่าหรอกโยง
จอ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 
โอ้โหมึงเรียกเขาแบบนี้เลยเหรอ
ยอยอยอหยุดก่อนหยุดเธออ้าวกูบอกให้หยุด
พอละไอโยงเดี๋ยวโดนแฟนเขากระทืบ
จะกระทืบได้ไงกูมาดีกูถามดีๆ
ต้องโดนกระทืบก่อนใช่ไหมถึงจะรู้สำนึกทำหน้าให้มันเป็นมิตรหน่อยโยงแบบมิตรภาพนะไม่ใช่มิจฉาชีพ
ลืมไปเราอยู่ในสังคมหมู่มากเนาะสีหน้านี่ต้องให้มันได้หน่อย
มาแล้วโยงมาแล้ว
เธอจ๋าวิดวิว เธอเขาถามอะไรหน่อยดิ
ไอ้โรคจิต
อ้าวเขาด่ากูทำไมวะ
มึงเรียกแบบนี้เหมือนกับว่าจะจีบเขาเนี่ย
แต่ไม่ได้จะจีบจะถามทางไปตึกชมรม
โอ้ยโยงบ้านนอกแท้ดูกูนี่ดูกู
เออได้มึงโชว์นะ
คอยดูให้ดีนะเพื่อนวิธีถามทางมันต้องแบบนี้ เฮ้ยเธอคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
โอ้โหกูตกใจหมดมึงเรียกใครวะ
เธอที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะถามอะไรหน่อยดิ
โอ้โหไอ้ขาวมึงเป็นมือ sniper เหรอมึงถามไกลแบบนี้เดี๋ยวเขาก็นึกว่าตะโกนหาเรื่องหรอก
ไอโยงนี่มันมหาลัยทุกคนเป็นมิตรไม่มีใครเขาคิดว่าหาเรื่องหรอก
อ้าวที่เมื่อกี้ยังบอกว่าแฟนเขาจะมากระทืบกูอยู่เลย
เฮ้ยเธอถามก็ตอบหน่อยดิ
ยังอีกยังอีก
<laughs>
อ้าวเมื่อกี้อะไรแวบ
สงสัยว่าวิธีนี้จะไม่ได้ผล
ๆ <laughs> ไอ้ฝ่าย
เดี๋ยวลองวิธีใหม่คราวนี้เรายืนงงๆกันอยู่แบบนี้น่าจะมีคนมาถามแหละ
ยืนอยู่เฉยๆแล้วจะมีคนมาถามไอ้ข่าวคิดได้ยังไง
เพราะกูเป็นคนมองโลกในแง่ดี
ถ้าเรายืนเฉยๆอยู่อย่างนี้แล้วมีคนมาถามพวกเรานะกูยอมเลย
ยอมอะไร
ยอมเลี้ยงมาม่าตอนเย็น
เธอคะเธอ
โอ้พระสงฆ์ไอ้ขาวมึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหม
เห็นโยงกูเห็นเต็มสองตา ขอถามหน่อยสิพวกเธอจะไปไหนกันเหรอ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเขาคุยกับกู
ไอโยงใจเย็นๆเขาคุยกับมึงเพราะเขามีธุระเว้ยไม่ได้จะจีบมึง
มึงรู้ได้ไงไอ้ขาวผู้หญิงคนนี้เขาชอบกูเว้ยเขาจะมาคุยกับกู
มึงรู้ได้ไง
เพราะกูหล่อถ้าเกิดว่ากูไม่หล่อเขาจะมาคุยกับกูเหรอ
มึงถามเขาก่อน
<coughs> ผมงอกติดคอเดี๋ยวต้องเก๊กเสียงหน่อยอ๋อเรายังโสดอยู่
เขาไม่ได้ถามมึงแบบนั้น คือว่า
ก็ได้ครับเรามาลองคบกันก่อนก็ได้
ไอโยงมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
เขาชอบกูไอ้ขาว
คือว่าเราเรียนคณะมนุษยศาสตร์นะคะแล้วเราจะหาตึกชมรม
ชมรมอะไรเหรอ
ชมรมมนุษยศาสตร์ค่ะแล้วก็ชมรมดนตรีไทย
อ๋อชมรมมนุษยศาสตร์กับชมรมดนตรีไทยเหมือนกันเลยเราก็จะไปสองชมรมนี้พอดี
ไม่ใช่ละโยงมึงจะไปชมรมนิติศาสตร์
กูขอถอนตัว
ไม่ได้ไอโยงอีกอย่างผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่รู้ทางไปตึกชมรมเหมือนกัน
เออใช่โทษทีโทษทีเราชื่อโยง
เขาไม่ได้ถาม อ๋อเห็นว่าไม่รู้จักทางไปตึกชมรมเหมือนกันเหรอคะ
เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับพวกเราก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกันไม่รู้จักตึกชมรมเลยหาทางไปอยู่เหมือนกันเนี่ย
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะเรานึกว่าเธออยู่มานานแล้ว
ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ
เพราะว่าหน้ามึงยับกูตอบให้เลย
ไม่จริงไอ้ข่าวผู้หญิงคนนี้ไม่ได้คิดแบบนั้น
เพราะหน้ายับค่ะนึกว่าอยู่มาหลายปีแล้ว
เราเลิกกันเถอะ เฮ้ยขาวสงสัยเราต้องเดินตระเวนหาทางไปเองแล้วล่ะบางทีแล้วตึกชมรมนี้น่าจะมีคำว่าชมรมเขียนไว้อยู่มั้งที่หน้าตึกเพราะไม่งั้นเด็กใหม่ก็ไม่มีใครรู้สักคนหรอกว่าตึกชมรมอยู่ไหน
ก็น่าจะประมาณนั้นไอ้จอยก็ไม่ได้ออกมาพร้อมกันซะด้วยเห็นไอ้จอยบอกว่าตึกชมรมเนี่ยจะมีแต่ชมรมเต็มไปหมดเลยนะเป็นร้อยๆชมรมอ่ะตึกมีหลายชั้นแล้วตึกชมรมนี่เสียงจะค่อนข้างดังหน่อยเพราะเป็นศูนย์รวมของการทำกิจกรรมไงน่าจะเป็นตึกที่หาได้ไม่ยากหรอก
เออเนาะอย่างน้อยๆชมรมดนตรีอะไรพวกนี้ก็น่าจะมีเสียงดนตรีออกมาชมรมเกี่ยวกับการต่อสู้หรือว่ากีฬาก็น่าจะมีเสียงแบบเฮ้ยยะเฮ้ยยะชิปโปอีคืออีคืออเฟียว
เสียงอะไรของมึงเนี่ย
สวัสดีครับน้อง
พี่มองอะไรครับ
พี่มองน้องนั่นแหละ
แล้วผมไปอยู่ข้างบนตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่รู้ว่าน้องอยู่ข้างหน้าแต่ว่าพี่เมื่อยตาไงพี่ก็เลยมองท้องฟ้าไปด้วย
ไอ้ขาวอย่าห้ามกูอย่ากูบอกว่าอย่าห้าม
เอาเต็มที่เลยเพื่อน
เมื่อกี้พี่อยู่บนตึกชมรมมองลงมาเห็นเหมือนน้องกำลังจะหาตึกชมรมอยู่ใช่เปล่า
เฮ้ยใช่ครับพี่ใช่โอ้โหหูดีแท้
ปะพอดีแหละเมื่อกี้พี่ลงมาซื้อน้ำกินเดี๋ยวจะพาขึ้นไปน้องสมัครเข้าชมรมอะไรหรือยังหรือว่ากำลังจะไปหาสมัคร
พวกผมจะเข้าชมรมมนุษยศาสตร์กับดนตรีไทยครับพี่
ยังไม่เลิกอีกไม่ใช่ครับพวกเราจะเข้าชมรมนิติศาสตร์
ชมรมนิติศาสตร์ไปเข้ามันทำไม
เฮ้ยหรือว่าพี่มีความแค้นกับชมรมนิติศาสตร์เหรอพี่เป็นชมรมฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
เฮ้ยใช่เปล่าวะโยงเห็นข่าวลือมาว่าชมรมนิติศาสตร์กับชมรมรัฐศาสตร์ไม่ค่อยถูกกันนะ
หรือว่าพี่อยู่ชมรมรัฐศาสตร์เหรอครับ
เฮ้พี่อยู่ชมรมนิติศาสตร์
อ้าวแล้วที่พูดเมื่อกี้หมายความว่ายังไงแบบว่าจะไปเข้ามันทำไมไอ้ชมรมนิติศาสตร์น่ะ
ก็พูดเฉยๆไม่ได้มีความหมายอะไร
จะรอดไหมว่าชมรมนี้ควรเข้าไหมเนี่ยและนี่คือตัวอย่างรุ่นพี่ของชมรมนิติศาสตร์
น้องเพิ่งเข้าเรียนปีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่พวกเราเพิ่งเข้าปีนี้เมื่อวานนี้เลย
ถ้างั้นน้องก็เป็นรหัส47นะส่วนพี่น่ะรหัส46แก่กว่าน้องปีหนึ่ง
เฮ้ยพวกเราเป็นน้องรหัส47
อย่านะอย่าพูดเรื่องหน้าผมนะ
แล้วมึงไปเปิดประเด็นให้เขาทำไม
ไม่เป็นไรน้องในชมรมมีหน้ายับกว่านี้เยอะ
นี่กูควรจะดีใจไหมเนี่ย
ป่ะเดี๋ยวพี่พาขึ้นชมรม
เฮ้ยออฟนี่เด็กใหม่เหรอ ไม่น่าเชื่อเลยว่าอย่างออฟจะพาเด็กใหม่เข้าชมรมได้
มันฟลุกหรือเปล่าใครจะอยากตามมากับมัน
กูไม่ได้อัญเชิญมาน้องเขามีความตั้งใจจะเข้าชมรมเราอยู่แล้วใช่ไหมน้อง
มีความตั้งใจอยู่แล้วเหรอโอ้โหว้าวอันนี้คือห้องชมรมนิติศาสตร์เหรอครับ
หนังสือเต็มไปหมดเลย
ก็ชมรมนิติศาสตร์ไงน้องพี่ขอแนะนำตัวนะที่นี่คือชมรมนิติศาสตร์พวกพี่น่ะรุ่น46ทั้งหมดเลยพี่ชื่อออฟ
พี่ชื่อเจด
ส่วนพี่ชื่อสานะ พวกน้องชื่ออะไรเหรอ
ผมชื่อโย่งครับผมรหัส47ใช่ไหม
ใช่ใช่น้องน่ะรหัส47
ผมชื่อขาวครับเป็นเพื่อนของจอร์จรู้สึกว่าจอร์จจะมาสมัครเข้าชมรมก่อนแล้วใช่ไหม
อ๋อเป็นเพื่อนกับน้องจอร์จเหรอใช่ใช่น้องจอร์จสมัครเข้าชมรมเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ยะน้องจอร์ดส่วนผมคือน้องโย่งปัญญาชนนี่ไม่ดีจริงๆว่ะพูดจาไพเราะพอพิง
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อน้องสมัครเข้าชมรมนิติศาสตร์เรียบร้อยแล้วเราถือว่าสนิทกันแล้วเนาะ
ใช่ครับพวกเราเป็นน้องในชมรมของพี่แล้ว
โอเคงั้นเรามาพูดจาแบบสนิทสนมกันเถอะเฮ้ยไอโยงไอข่าวพวกมึงมาจากไหน
สนิทกันเร็วเกินปุยมุย
ก็นี่แหละเราก็พูดจากันเป็นกันเองนะไม่เป็นไรหรอก
ผมสิต้องบอกว่าเป็นไรหรือไม่เป็นไร
งั้นเป็นไรไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่
สมกับเป็นเพื่อนจอร์จเลยน้อง
แต่พวกเราเรียนคณะมนุษยศาสตร์นี่ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่มาอยู่ชมรมนิติ
ไม่เป็นไรหรอกแต่น้องก็ควรจะหาชมรมที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่น้องเรียนไว้ด้วยนะ
พี่ครับแล้วทำไมถึงมีแค่รหัส46กับ47ล่ะรหัสที่แก่กว่านี้เขาไม่อยู่กันเหรอ
รหัสที่แก่กว่านี้โอ้ยมีอีกหลายรุ่นเลยมีเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เป็น14 ปีก็ยังอยู่
สมาชิกชมรมเราเยอะนะน้องปีนึงก็มีอยู่ประมาณ1,000 คนน่ะ ทีนี้รุ่น46ที่อยู่เนี่ยก็คือต้อนรับน้องเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมรับน้องไงกิจกรรมรับน้อง
เฮ้ยทำไมพอได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกขนลุกวะ
ก็รับน้องสานสัมพันธ์กันเนี่ยแหละไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ พวกรุ่นก่อนหน้าเนี่ยเขาก็ไปเตรียมสถานที่จัดงานกัน ว่าแต่พวกน้องๆเถอะสนใจจะไปรับน้องด้วยไหม ค่าสมัครคนละ250 บาทเท่านั้นเองไป3 วัน 2 คืน
สนุกนะรับรองไอ้ที่ว่าสนุกนะนี่ใครสนุกถามก่อน
พวกพี่ดิสนุก
เอา เฮ้ยขาวไปไหมวะมึงไปรับน้องไหม
ขอกูโทรปรึกษาผู้ใหญ่บ้านก่อน
ไม่ต้องขนาดนั้น
ออฟอธิบายให้น้องฟังดิ
ประโยชน์ของการไปรับน้องเนี่ยนะทำให้น้องมีเพื่อนเร็วมากขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นพี่รับประกันเลยรับน้องเสร็จกลับมาเนี่ยน้องจะมีเพื่อนไม่ต่ำกว่า50คน
แม้ว่าจะเป็นคนที่สังคมรังเกียจแบบพวกเราเนี่ยแหละครับ
อะไรของมึงเนี่ยขาว
ลองไปดูแล้วน้องจะติดใจถ้าเกิดว่าน้องไม่ชอบเนี่ยขอกลับกลางคันก็ได้นะ
เฮ้ยขาวเอาไงดีวะมันดูน่ากลัวแปลกๆนะ
สาวชมรมนิติศาสตร์เยอะมากเลยน้องพี่ขอบอก
กูตัดสินใจว่าจะไป
ตกลงนี่มึงถามความเห็นกูหรือว่าถามความเห็นตัวเอง
สาวเยอะเพื่อนสาวเยอะ
ชายฉกรรจ์ก็เยอะนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกน้อง
เอ๊ะอะไรเมื่อกี้ได้ยินไม่ชัด
เอาล่ะเดี๋ยวน้องกรอกแบบฟอร์มเลยนะว่าจะไปรับน้องด้วยแล้วก็เดี๋ยวพี่แจ้งวันอีกทีนึงว่าจะไปวันไหนพี่จะได้โทรไปบอกพวก survey ว่ามีน้องไปกี่คน
survey นี้มันคืออะไรนะ
ไปจริงเหรอโยง
จริงครับเพื่อนมึงก็ไปด้วย
มันไม่มีอะไรมากหรอกน้องไปสนุกสนุกน้องก็แค่เตรียมเสื้อผ้าเตรียมขาดไปสัก 2-3 ชุดยาทาแผล
ถ้ามีโรคประจำตัวอะไรก็บอกด้วยนะ
เสื้อผ้าที่จะเอาไปนี่เอาแบบว่าเตรียมทิ้งไปเลยนะเอ๊ะนี่คือไปสนุกสนุกใช่ไหมครับ สวัสดีสมุดบันทึกโดสเนที่รักวันนี้เราก็หาตึกชมรมด้วยความยากลำบากแต่ก็โชคดีเจอพี่ออฟรุ่น46พาขึ้นไปพบกับชมรมนิติศาสตร์เรียบร้อยห้องชมรมก็ดูสะอาดดูกว้างน่าจะมีที่นอนด้วยแหละแต่ทีนี้พอเข้าไปถึงห้องชมรมพี่เขาชวนให้ไปรับน้องและฉันตัดสินใจว่าจะไปรับน้องด้วยเห็นรุ่นพี่บอกว่ามีสาวๆเยอะมันจะจริงอย่างที่เขาบอกไหมนะเอาล่ะแค่นี้ก่อนสวัสดีสมุดบันทึกจุ๊บจุ๊บ